สามัคคีในชุมชน
นอกจากสุขภาพร่างกายที่ผู้สูงอายุนั้นจะต้องให้ความใส่ใจแล้วนะคะ สุขภาพตาก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ผู้สูงอายุนั้นจะต้องไปหมั่นไปตรวจสุขภาพเสมอค่ะเพราะว่าโรคบางโรคหากเป็นแล้ว แต่ว่าไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้นะคะ
ค่ะก็เป็นเพราะว่าผู้สูงอายุบางส่วนอาจจะมีความเข้าใจผิดคิดว่าเรื่องของสายตากับวัยที่เพิ่มมากขึ้นนั้นไปด้วยกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาที่การมองเห็นผิดปกติก็เลยไม่ได้ใส่ใจมากเท่าที่ควรนะคะแต่จริงๆแล้วการตรวจสุขภาพสายตานั้นจำเป็นนะคะเพราะว่าบางทีโรคที่เกิดขึ้นกับตานั้นอาจจะเกิดจากโรคอื่นๆที่รุนแรงกว่านั้นก็ได้ถ้าหากปล่อยเอาไว้อาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้อย่างถาวรนะคะดังนั้นจึงมีวิธีการแนะนำด้วยการให้ไปตรวจสุขภาพสายตาทุก
ค่ะ
1-2 ปีค่ะ
นายกวีศักดิ์ชูสุทธินนท์ชัยมีปัญหาสายตาพร่ามัวที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติของคนวัย 72 ปีอย่างเขาแต่เมื่อมารับการตรวจสุขภาพตาทำให้เขารู้ความจริงว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับดวงตา
นี่เขาบอกว่าเป็นตาต้อลมต้อกระจก ต้อเนื้อแต่ต้อเนื้อมากกว่าต้อกระจก
อย่างนี้คุณลุงมองเห็นอะไร
ก็
ปกติไหมครับ
เห็นปกติแต่ว่ายังพูดถึงว่าดูหนังสือเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็เลยอยากว่าจะทำตาด้วยผ่าตาด้วยอะไรอย่างนี้
จักษุแพทย์ได้แนะนำให้นายกวีศักดิ์ใช้ยาหยอดตาและเข้ารับการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อวางแผนการรักษาในขั้นต่อไป
หยอดตาอยู่2ตัว ในตัวนึงหยอดกลางคืนและตัวนึงหยอดกลางวัน กลางวันนี่หยอดทุกวัน วันละ 7-8 ครั้ง นะฮะกลางคืนก็หยอด4 ครั้งก่อนนอน2ตื่นนอน2
โดยปกติประสิทธิภาพการทำงานของสายตาจะเสื่อมลงตามอายุการใช้งาน เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น กล้ามเนื้อตาจะหย่อนคล้อยลงตามธรรมชาติ ทำให้จุดรับภาพในตาเปลี่ยนไป ส่งผลให้สายตายาวขึ้น ความผิดปกติที่มักเกิดขึ้นกับดวงตาที่ผู้สูงอายุควรระวัง ได้แก่โรคต้อกระจก ผู้ป่วยจะมองเห็นไม่ชัดหรือเห็นภาพซ้อน โรคต้อหินซึ่งมีสาเหตุมาจากความดันในดวงตาสูงกว่าปกติทำให้มองเห็นภาพตรงกลางชัด แต่จะมองไม่เห็นบริเวณรอบๆ พบมากในผู้หญิงสูงวัย นอกจากนี้ยังมีภาวะเสื่อมต่างๆ เช่นวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม ซึ่งมีอันตรายถึงขั้นสูญเสียสายตาได้
ดูว่าความหนาเนี่ย เทียบกับคนปกติเนี่ยมากหรือน้อยนะครับ เทียบกับความดันตาเป็นไง ซึ่งความดันตากับความหนากระจกตาเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ของการเป็นต้อหินนะครับถ้าความดันตาสูงมาก นะครับเราตรวจ screening คือคัดกรองครับเราดูว่า คนไข้เนี่ยมีความเสี่ยงยังไงนะครับซึ่งถ้ามีความเสี่ยงเราก็ต้องไปตรวจพิเศษเพิ่ม
ผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปควรตรวจสุขภาพตาทุก 1-2 ปี หลีกเลี่ยงแสงแดดจัด ควบคุมน้ำหนัก รับประทานผักใบเขียวและผลไม้ รวมถึงสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อดวงตาโดยตรง เช่นวิตามินซี วิตามินอี เบต้าแคโรทีน เป็นต้น
ซึ่งอาหารที่มีประโยชน์ต่อดวงตานี้มีอยู่ในตับหมู ตับไก่ ไข่ แล้วก็นมนะคะ รวมไปถึงพืชผักสีเขียวและพืชผักที่มีสีเหลืองส้มนะคะ รวมไปถึงเมล็ดพืชที่ผ่านการขัดสีน้อยด้วยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ